นี่ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Angus Glen Community Center ใช่ไหมคะ เรามาทำอะไรคะเอวา
เรียนว่ายน้ำ
เรียนว่ายน้ำเรียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ 30 นาทีใช่ไหมคะ แล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่
Mountain.
Blue Mountain ค่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปเตรียมของนะคะ ไปแพ็คกันของกันก่อนนะคะก็รีบออกเลยนะคะ เพราะตอนที่ไป Blue Mountain เราจะไปแวะ beach ด้วยค่ะ Do you know what beach? No, okay, it's a surprise. Bye bye. มาแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ถึง Barrie แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปถึง beach หรือเปล่า โอ้ ต้นไม้เปลี่ยนสีสิ Thank you ป๊าป๊าค่ะป๊าป๊าพามาเที่ยวใช่ไหมคะ ไปกันหน่อยมาเนาะ เนาะ โอเค กินอะไรอยู่
โยเกิร์ต
โยเกิร์ต
Chocolate chip yogurt.
ทำเอง
โยเกิร์ตธรรมดาผสมช็อกโกแลต
โอ้เหรอ แล้วมันเป็นไงอะอร่อยปะนี่ค่ะ ชื่อ Barrie นะคะ นี่คือระหว่างทางที่จะมา Blue Mountain ค่ะ
Barrie Avenue.
ฮะ
Barrie Avenue.
Barrie Avenue นะคะ โอเค วันนี้ฟ้าใสมาก ใช่ปะแล้วก็อากาศก็ดีด้วยค่ะ ไม่หนาว แล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะถึง Goose Hand Island ได้ค่ะออกป๋าไปแล้วนะคะ
Mommy, we don't have a bike.
ฮะ
This is for bike. This is for walking.
Oh, sorry. เฮ้ยแบบ คือเขามาพักผ่อนจริงๆอ่ะ เออ ดูดิ I love this. อยากได้คุกกี้
I get it. I think I know.
เนี่ยดู ดิ
I don't think it's like Goose Island.
เออทำไม
'Cause there barely any goose. Only two goose.
<laughs> ไม่ตอนนี้fall แล้วไงมันก็ต้องไปแล้วป่ะ
And a
เฮ้ย
seagull. I'm get the seagull. Right there. Seagull. Mr.
Seagull.
Seagull. Mommy, give me the phone. I want to do something.
โอเค ถึง Goose แล้วนะคะ Goose Island ใช่ปะคะ มี Goose ไม่เยอะเพราะตอนนี้ช่วง fall แล้วนะคะ ก็นี่คือเอวาค่ะ เราอยู่ที่ไหนกันคะเอวา แคนาดาค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาที่ Scenic Cave นะคะ Scenic Cave
Yes.
ที่กรุงค่ะ
เอาโดรนมาด้วยนะ
เอาโดรนมาด้วยนะคะ
บอกว่าเขาไม่ให้ขึ้น
ใช่โอ้ใช่ใช่ใช่
ก็เลยอดเลย
อดเลยค่ะ ก็
ใช่
วันนี้เราจะเดินไปที่สะพานกันนะคะ What tree am I เราก็ต้องลิฟต์นะคะโอ้วันนี้เนี่ยเลยไม่ได้เอามาค่ะ เราต้องทาครีมกันแดดก่อนนะ ถ้าไม่ได้เอามาคือจบนะคะ เรากำลังจะไป waterfall นี่ค่ะสะพานที่เราจะไปนะคะ โอ้โห
ไปด้วยกัน
ไว
เราจะกลัวทำไม
ไม่กลัวจริงๆ เดี๋ยวไปดูแล้วหน้าซีดเลยผ่านไปก็ได้
ผ่านก็ได้ ก็จุงพวกเรา
ผ่านกันแล้วนะคะโอ
มันกั้นสูงอ้ยู่
เอวากลัวไหมคะลูก
จะไม่กลัวเพราะว่า
กลัวไหมคะ
ต้นไม้อย่ามอง
อ๋อ
มันรก
ว้าว good view นะคะ good view
ข้างล่างมันยังรก
อะไรนะคะ
ขายข้างหลังหน่อย
ตัวเล็ก Yeah.
Right, be shaking, right?
Shaking, shaking.
Shaking, shaking.
<laughs>
I don't really care if it's shaking.
Oh, really?
Yeah.
<laughs> I'm not really care.
น้องเก่งจัง
<laughs> You're so good, you know. Wow. ดอลลาร์นะคะ เราจะหมุนค่ะ เพราะว่าเราจะมองกันค่ะ มองค่ะ มอง เป็นไงคะ
โฆษณาผมทันที
โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะ วิวตรงนั้นสบายดีบอ
ถ่ายรูปเปล่าพี่ถ่าย
ฮะที่ Scenic Cave นะคะ ตรงนี้เป็นวิวหลักล้านนะคะ วิวหลักล้านค่ะ เราเดินตามกันมานะคะ หลักล้านเลย โอ้โห
โอ้ข้างล่างข้างล่างสวยนะลูก
นี่ baby น้อยก็มานะคะ
โอ้
baby น้อยก็มา
มือถืออยู่ข้างล่าง
ฮะ
จริง ตรงไหนอะคะ ใครจะเอาไปเอาให้ได้เปล่า
นี่เราเดินไปข้างล่างกัน
อ่า
นี่ค่ะเรามาดูวิวหลักล้านนะคะ
ย่า
เพราะว่าเราเดินขึ้นมาเหนื่อยมากอะ
มาแล้ววิวหลักล้านจ้าเร็ว
วิวหลักล้านหมายถึง1.9 ล้านใช่ไหม
ล้าน 9เดินจนอ้วกเลย
เอาเร็วน้องคอยนานแล้ว
โอ้ ย นี่
โอ้ดาราเวอร์
ต้องอย่างนี้โอ้
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
มันมืดอะมันมืด
มาเอว่าคะว่าเราจะมันจะลง cave กันแล้วนะคะ ไปค่ะ ว้าว right so great.
เมื่อกี้พูดอะไร
Yeah, it feels so good. It feels that.
นั่นป๊าป๊า
It feels so good. It feels good. Very, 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 very
มันคือแบบป๊าป๊า
ไม่ได้
เออ มันแบบโคตรเล็กอ่ะ
I don't think I can fit.
มัน น่าจะแบบ ไซส์เอวา
I don't think I can fit.
ค่ะ ยืนไปอ่ะ อ๋
It's my size.
อ
Yeah, it's basically my size.
Yeah.
Guys, we're somewhere else. We're in a different cave.
Yeah. โอ้เราต้องออกมาจากตรงนี้นะคะ มา
Hi.
Yeah. Oh, you can go from there.
What? Can I?
Why do I have to go over there? More fun?
What?
ออกไปข้างนอกก็ได้นะคะเขามาอีกทางได้อะ
ก็ได้นะแต่แบบอยากลอง ระวังเด้อ
Oh no. ตาเรานะคะ เราไปแล้วนะคะ Natural refrigerator ค่ะ ไปค่ะ โอ เค
Mike, put your phone in your pocket.
โอ้ ขนาดแค่ตรงนี้ก็คือรู้สึกว่าเย็นแล้วอะเออ เอวาให้แม่ไปด้วยป่ะ นี่เข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวปิด
Are we even allowed to go down there?
ใช่
Yeah.
Yeah.
Guys, it's very good.
It's very good.
Cold.
โค
ลงไปอีกเหรอ
พอแล้วล่ะ
Yeah, that's enough.
เย็นจริงเย็นจริง
Let's go, mommy.
พอแล้วล่ะ
Let's go. And I want you to go on that train.
Train? Okay, we need to go now then.
No, not now.
The train ใช่
It keeps going. My there's ice cream there.
Ice cream? Okay, let's go.
Yeah.
งั้นค่ะเรามาอยู่ที่ Blue Mountain แล้วนะคะ Blue Mountain ในวันที่ไม่มีsnow จ้า นี่ก็คือตรงนี้เป็น village นะคะ แล้วก็เห็นเลยว่ามีกระเช้าอยู่ตรงนู้น แล้วก็มีแบบลานสกี เดี๋ยวพอปีนี้จะพยายามมาเล่นสกีที่นี่ให้ได้ เอวาอยากเล่นสกีที่นี่ไหมคะ
Yeah.
Yeah, okay.
ทำไม Blue Mountain ชื่อ Blue Mountain ตอนที่ Blue Mountain ไม่มีสีฟ้า
อ้าวไหนสีฟ้า นี่ไง parking จ่ายค่า parking อะสีฟ้าไอ้วะ Lots of blue here. See? โอ้ <laughs> มีคนอยากกินไอติมนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่
Maybe
Maybe later เราเพิ่งกินไอติมกันมาค่ะลูก Maybe later tomorrow maybe นี่คือ village ของ Blue Mountain นะคะ ก็รู้สึกว่า เออ มันเป็นแบบอันนี้ที่ดีมากเลยเนาะเรียกว่า ducky ducky
Rubber duck
อันเล็กอะ
I want that. I wanna go in there.
You wanna go in there? I don't wanna go in there. I don't want to pay. โอ้คนเยอะเลยอ่ะป้ายอ่ะ โอ้ไม่เป็นไร
ยิ่งสวยเพราะว่ามันมีไฟ
<laughs> พี่ๆบอกว่าเหมือนเขาใหญ่นะคะ เขาใหญ่ อันนี้เขาฟ้า นี่ โอ้พลายคนเยอะค่ะ
มันต้อง มืดหน่อยมันถึง จะเป็น
I wanna go
คน
ไฟ
to the ducky shop.
เยอะเถอะ bye bye
เราถ่ายอีกด้าน
I want to go to the rubber ducky
หนึ่งได้ไหม
bye bye
แต่มันย้อน
shop.
เถอะ
แสงใช่ไหม
อืม
Mommy.
อ่าว้าว ไอศครีมร้านนี้อร่อยนะคะ ตรงนี้ ข้างๆป้ายซูบารุนะคะ เดี๋ยวไว้วันหลังเราจะมา ไอ Tim Hortons เหรอคะ โอ้อันนี้ก็คือเป็นกระเช้านะคะ แล้วก็อันนี้คือที่เขามีให้เล่น โอ้ เยอะเลยค่ะ ไม่รู้จะเล่นไหมอ่ะ ดูแถวกันนะ